ได้ประสบการณ์ ได้มิตรภาพ ได้เปิดโลกกระทัดอีกโลกหนึ่งอ่ะบางอย่างเราคิดว่ามันแบบไปเองว่ามันจะอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ป่ะแต่พอเรามาจริงๆแล้วเอ้ยมันแบบมันไม่ได้แย่แล้วมันก็ทำให้รู้สึกดีอ่ะแล้วก็กลายเป็นชอบไปเลยด้วย
แมวแมวสามียอควายตัวใหญ่ตนาพัดโด นางเรียปาเจ้าโพนางเรียปาเจ้าโพไปโลเรียกะเลละโจไปโลเรียกะเลละโจ
วันนี้ก็6:30นะครับ ผมจะไปบริจาคของกับแก๊งวันชิคเก็ตนะครับ เขาจัดทริปแล้วก็ ไปที่หมู่บ้านเกื้อก้อที่อมก๋อยนะครับ ก็ขอบคุณลูกเพจทุกคนนะครับ แล้วก็คนที่มีส่วนสนับสนุนในการที่สนับสนุนสิ่งของเอาไปบริจาคน้องๆบนดอยนะครับผม
นี่เป็นการเปิดใจไปร่วมทริปกับคนแปลกหน้าครั้งแรกที่หุบเขาลับหุบเขาเกื้อก้อ บ้านปีพอ ตำบลแม่ตื่น อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ที่ต้องเดินทางจากเชียงใหม่เกือบ 7 ชั่วโมง หมู่บ้านที่มีวิถีชีวิตสวยงาม แทบจะตัดขาดจากโลกภายนอก บนภูเขาที่เต็มไปด้วยธรรมชาติและน้ำตก หุบเขาเกื้อก้อ
เดี๋ยวเราแวะเปลี่ยนรถกันตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนจากรถตู้เป็นขึ้นรถกระบะไปนะครับ นั่งกระบะต่อไปอีกประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็จะถึงหมู่บ้านเกื้อก้อนะครับ ระยะทาง 35 กิโลใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงนะครับ ก่อนที่จะไปถึงหมู่บ้าน แดดโคตรแรงเลยวันนี้ ดินสไลด์เฉย คือตอนนี้นะครับ เรามาถึงยังไม่ถึงในหมู่บ้าน แต่ว่าดินสไลด์นะครับ เราต้องขนกระเป๋าลง แล้วก็ขนสัมภาระลง แล้วก็ต้องเดินต่อไปนะครับ ดูสภาพทุกคน
เขาบอกว่าปลายทางมันไม่สำคัญหรอก มันสิ่งที่สำคัญมันอยู่ที่เรื่องระหว่างทาง
โอ้โหดีใจมากเลยค่ะ อยากเดินมานานแล้ว
เดี๋ยวไปดูนะครับ
รู้ว่าจะเกิดก็เลยเตรียมพร้อมมาแล้วครับ
โอเค ถึงไงบ้างครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ
เฮ้ย หุบเขาเกื้อก่อ ถึงสักที เหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะครับ
ใครมันจะไปคิดว่ายังมีหมู่บ้านลับๆ สวยๆ ที่ต้องเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่มาเกือบ 7 ชั่วโมง หมู่บ้านที่ตัดขาดจากโลกภายนอก ที่ไม่มีไฟฟ้าและสัญญาณโทรศัพท์
ไม่ได้เอารองเท้าแตะมานะครับ ก็ลำบากนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำที่แยกกัน 2 เส้น ผมยังไม่รู้ชื่อแต่ว่าเย็นนี้เราจะอาบน้ำกันตรงนี้นะครับ
การเดินทางที่ยาวนานเกือบ 7 ชั่วโมงจากตัวจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อมาให้ธรรมชาติบำบัดสำหรับวันนี้คงให้น้ำตกช่วยเยียวยาหัวใจทุกคนได้ดี
หยิบความฝันแล้วพากันไป เก็บใส่กระเป๋าแล้วเดินทางไป
เริ่มต้นเช้าวันที่ 2 น้องตอง พี่ตูดีกับติโพ พาเราสำรวจหมู่บ้านที่นี่ ซึ่งชาวบ้านที่นี่นั้นอยู่กินกันแบบง่ายๆ มีอะไรก็กินอันนั้น แล้วที่นี่ยังมีเดินป่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ระยะทางสั้นๆ แต่ว่าทางเดินนั้นอาจจะยากนิดนึงสำหรับคนที่เดินป่ามือใหม่ พอเราถึงน้ำตกเราก็แวะกินข้าวกันที่นี่ นอกจากจะมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์แล้ว ที่นี่ยังมีช้างเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งชาวปกาเกอะญอกับช้างนั้นเป็นของคู่กันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว ซึ่งชาวบ้านที่นี่ก็ยังคงอนุรักษ์ประเพณีธรรมเนียมนี้ไว้ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านปีพอ หมู่บ้านที่เป็นจุดหมายปลายทางของพวกเรา หมู่บ้านที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ วัฒนธรรม และรอยยิ้ม แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพจ One Ticket ที่ทำให้รู้จักหมู่บ้านสวยๆแบบนี้ ขอบคุณเพื่อนๆ และก็ลูกเพจทุกคนที่สนับสนุนของมาให้พี่น้องบนดอย หมู่บ้านปิ๊พอที่มาครั้งเดียวไม่เคยพอ